การแบ่งกลุ่มของขอทานทางทิศใต้นั้น แบ่งแยกเป็นกลุ่มเล็กลงเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงทีของนางขอทานท้องแก่กับสามี ที่ต้องแยกกันไปขอทานคนละทางในเย็นวันนั้น ทุกคนในหมู่บ้าน รวมทั้งหัวหน้าของหมู่บ้านเอง ก็ได้ตั้งตารอ ว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวกาลกินี จนกระทั่งสามีของนางขอทานกลับมา พร้อมกับข้าวของเต็มสองมือ ส่วนนางขอทานท้องแก่นั้น ก็กลับบ้านมามือเปล่า และนางก็รู้ชะตากรรมของตัวเองแล้ว ว่านางกับลูกในท้อง คือตัวกาลกินีของหมู่บ้าน ดังนั้น เมื่อหัวหน้าของหมู่บ้านได้ตัดสินให้นางออกจากหมู่บ้านไป เพราะนางเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านต้องเดือดร้อน นางจึงยอมรับอย่างไม่มีข้อแม้และไม่ตีโพยตีพาย นางขอทานออกเร่ร่อนพเนจรไปขอทานประทังชีวิต จนกระทั่งคลอดลูกออกมา ลูกของนางที่ออกมานั้น ก็หน้าตาอัปลักษณ์เป็นอย่างยิ่ง ผิวพรรณขรุขระไม่ผ่องใส แขนบิดขาเบี้ยว แต่กระนั้น นางก็ยังคงรักลูกของนางยิ่งนัก และก้มหน้าก้มตาเลี้ยงลูกอย่างมานะอดทน จนกระทั่งถึงวันที่ลูกของนางโตพอจะดูแลตัวเองได้แล้ว นางจึงคิดจะให้ลูกออกไปหาเลี้ยงตนเอง แล้วนางก็ได้ร่ำไห้ในขณะที่เรียกลูกเข้ามาหา